สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่ที่วิสาหกิจชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวนะคะ ก็พวกเราเป็นนักศึกษาปริญญาโทมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนะคะ สาขาบริหารการศึกษาค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับคุณยายนะคะ คุณยายช่วยแนะนำตัวเองนิดสักนิดนึงค่ะ คุณยายชื่ออะไรคะ
คุณยายชื่อนงนาถตังสิริค่ะ อายุเจ็ดสิบเจ็ดปี อยู่บ้านน้ำเชี่ยว อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราดจ้ะ
ค่ะ คุณยายชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเดียวจ้ะ
ชื่อคุณยายนงนาถชื่อเดียวนะคะ
จ้ะ ค่ะ
ค่ะคุณยายคะพวกหนูห้าคนนะคะ ก็เป็นนักศึกษาปริญญาโทค่ะ เราก็เรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีที่จันทบุรีค่ะ แต่ว่าพวกหนูเนี่ยเป็นคนตราดสี่คนที่นั่งอยู่เนี่ยเป็นคนตราดเหมือนกันนะคะ
จ้ะ
ค่ะ อันเนี้ยสองคนนี้อยู่ที่ อยู่ที่เนินทราย หนูอยู่ท่าพริกค่ะ
หนูอยู่
เอ้ยหนูหนูอยู่ท่ากุมแล้วก็
หนูอยู่หนองสโหน
อยู่หนองสโหนค่ะคุณยาย แล้วก็ช่างภาพนะคะเนี่ยตากล้องเนี่ยเขาอยู่ที่สระแก้วค่ะ พวกนี้วันนี้พวกหนูก็รวมกลุ่มกัน แล้วก็มีความสนใจเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดตราด ซึ่งเราก็เลยเลือกงอบค่ะ งอบน้ำเชี่ยวที่ทำจากใบจาก วันนี้เราก็จะมาศึกษามาดูค่ะคุณยายว่างอบใบจากเนี่ยมันเริ่มต้นมาวิธีการมันทำยังไงบ้าง หรือว่าประวัติความเป็นมาอย่างเงี้ยค่ะคุณยาย
ครั้งแรกนะก็ยายก็ยังอายุยัง รุ่นสาวอยู่
ตอนนั้นสาวๆอะค่ะ
สาวสาวสาว
จะ
ยาย
สาว
แต่ก็ไม่เราแล้วเรามาแต่งงานอายุยี่สิบกว่า
อ่า
อายุยี่สิบห้าแต่งงานแล้วคุณยายอ่ะคุณยายของยายเนี่ย
ยายของยายใช่ไหมคะ
จากเขาก็เล่าประวัติถึงกันว่ามีงอบใบจากของพวกเรือสำเภาเป็นชาวจีนน่ะ
อ๋อ
อืมมาจากชาวจีน
มา มาจากฝั่งจีนแล้วมาโดนโดนพายุโดนมรสุมเรือกระลม
ค่ะ
อืม
เรือล่มก็ใบจากเนี่ยมันงอใบจากเนี่ยมันก็ลอยไปติดที่ป่ากงกลาง
อืม
ยายเขาบอกว่าปิดป่ากงกลางยายเขาก็เก็บมาดูเขาว่าเรามันมีใบจากแต่เขาไม่ได้สารก็ใบจากนะ มันจะเป็นใบลานใบไรเนี่ยยายก็ไม่เข้าใจเพราะยายเขาเล่าเนี่ยเพราะยายตอนที่เขาเล่าให้ฟังอายุเขาเกือบร้อยแล้ว
อืม อ๋อ ค่ะ
แล้วเลยเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาตัดเขาก็เลยตัดเอามามันก็เป็นตรงหัวแหลมแบบนี้
อ๋อแต่แต่ก่อนแรกๆเป็น
อ๋อเดิมทีนี่น่าจะเป็นทรง
จ้ะ
หัวแหลม
แบบของจีนใช่ใช่
ดั้งเดิม
จ้ะ
ไหมคะแบบชาวจีน
ใช่ แบบของจีนนี่อันนี้มาขั้นแรกเลยเนี่ยแล้วก็ตัดไว้จากทั้งทางเนี่ย
ใช่ อันนี้ใบจากเนี่ยเราหาได้จากที่ไหนคะยาย
ยายปลูกเพื่อข้างหวานยาย
เพราะฉะนั้นแถวน้ำเชี่ยวเนี่ยแสดงว่าใบ
เยอะ
ไปจากเยอะ
จากเนี่ยเป็นเป็นวัสดุที่หาง่ายหาได้ง่ายเนาะ
หาง่ายจ้ะจ้ะ
อ๋อ
ออกไปชายทะเลเนี่ยมี
อ๋อ
ไปไปที่
ใบจากมันขึ้นแถวมันขึ้นน้ำเค็มอ่าขึ้นน้ำเค็ม
น้ำเค็มจ้ะ
อืม
จ้ะ
เท่านั้น
เดี๋ยวถ้าวิ่งเรือไปดูเนี่ยจะเห็นตลอดเลย
ตลอดแนวแนวคลอง
อ๋อ
มันไม่ตลอดจริงมันจะมีไม้ตรงกลางขั้น
อืม
ที่ป่าชายเลนเนี่ยแต่ที่
ยายแล้วถ้าในจังหวัดตราดนอกจากน้ำเชี่ยวมันมีตรงอื่นที่เขาทำอีกไหมคะ
มีจ้ะ
อ๋อก็มีเนาะแต่ว่าที่นี่ขึ้นชื่อ
มี มี ขึ้นชื่อเพราะมันเป็นครั้งแรก
ใช่ อ๋อแล้วก็เป็นต้นตำรับของจังหวัดตราดเลยเกี่ยวกับการทำหมวกใบจาก
จ่ายจ้ะ อืม อืมมันมีลูกนะลูกอร่อย
ใช่ลูกจากอร่อย
อร่อยลูกจากอร่อยเนี่ยเราก็ตัดมาทางใบเนี่ย เป็นทาง
ขึ้นเอง
เป็นทางแล้วเราก็มาตัดหัวตัดท้าย ตัดหัวตัดท้ายเราจะจับมัดกลาง
คุณยายคะอันนี้อันนี้ถามนิดนึงนะคะสมมติว่าถ้าไม่ได้เป็นใบจากอะค่ะแล้วเราสามารถใช้ใบอื่น
ใบอื่นใช้ไม่ได้นะคะ ใบอื่นถ้าเป็นใบมะพร้าว
ค่ะ
ใบมะพร้าวมันจะไม่กลางแบบนี้เราจะทำไม่ได้ใบมะพร้าวมันจะเป็นแบบนี้
อ๋อใบพัด อ่า
พอเรากลางมาเราตุเข็มไปมันจะขาด
อืม
มันจะขาดเพราะมัน
อ๋อ
แล้วความทนทานอาจจะ
กรอบ
สู้ใบ
ไม่ได้ทำใช้ไม่ได้เลยแหละ
อ๋อยายยายลองทำยังครับใบมะพร้าวทำแล้วก็ไม่ได้ผลดีนะ
ทำแล้ว จ้ะ ไม่ได้จ้ะ เพราะก็ได้ผลแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
คุณยายสงสัยเมื่อกี้ค่ะคุณยายบอกว่าใบจากคุณยายปลูกเอาใช่ไหมคะ
ปลูกที่แรกก็ปลูก
อ๋อ
แล้วพอทีหลังมันมีลูกมันหล่นแล้วมันก็งอกไปเรื่อยๆ
อ๋อในความเข้าใจหนูเข้าใจใบจากมันขึ้นเอง
แต่
ครั้งแรกครั้งแรกก็มันมีมันชื้นชื้นเอง
แต่ก่อนมันก็ขึ้นเอง
นะเพราะเรายังความไม่รู้ตอนนั้นยายยังอายุยังน้อยแต่มันก็เห็นมีแล้วยายเกิดมาก็เห็นมีแล้วบ้านยายอยู่ฝั่งทางนู้นมองไปจะเห็นเขียวเขียวและตรงที่เขียวนั่นใบจากนั่นทางนั้นเลย
อ่า
อ๋อ
ก็คือดั้งเดิมจากจากจีนเนี่ยก็ก็คือเป็นใบจากมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เขาไม่ได้เป็นใบจากเนี่ยแต่เขาทำเขามี
เป็นวัสดุของเขาเนาะ
เป็นมันจะเป็นพวกใบลานอ่ะแต่เขาต้องสานเป็นถักๆเป็นตาฉลองข้างในนี่
ใบ อ่า อ่า
แต่ข้างในนี่เขาไม่มีหัวแบบนี้นะ
อ่าอ่า
ใช่
เขาจะใช้เชือกมัดตรงนี้แล้วก็ผูกมัดเต้าคาง
อ๋อ อ่าอ่าอ่าครับ
อ่าอ่าใช่
ใช่
เหมือน
เหมือน
เขาก็
จีนเวียดน
จีน
จะเป็นแบบนี้เออใช่เหมือนกับที่
าม
จ้า
เวียดนามแต่ก่อน
จ้าเขาไม่มีอย่างนี้
อันทางในนี้เขาเรียกอะไรคะยาย
สังเวียนจ้า
สัง
สังเวียน
จ้าทำก็ไม้ไผ่
สังเวียน
วันนี้ยายไม่ได้เอามาด้วยก็
อ๋อโอเค
เวียนทำกับไม้ไผ่นะคะ
แล้ว
จ้าทำกับไม้ไผ่
ก็คือยายมีขั้นตอนการทำยังไงฮะสังเวียนพวกเนี้ย
อันนี้เราต้องตัดไม้ไผ่ ป้องกันกลาง
อ่า
สองข้างตัดป้องออก
ครับ
แล้วก็มาลอกเป็นชิ้นเล็กประมาณนิ้วมือ
อ๋อรอก่อน
เอ่อลอกก่อนแล้วก็มาจักทีเส้นเล็กๆแล้วต้องเหลาให้ละเอียดให้สวยให้หมด
ครับ อ๋อ อ๋อนี่มันเป็น
เยื่อมัน
มันเป็นเส้นเล็กๆอ๋อนึกว่าเป็นแผ่นเดียวเป็นเส้นเล็ก
ใช่จ้ะ แผ่นเดียวเนี่ยแผ่นเดียวเนี่ยแผ่นหนึ่ง
ๆอืม
หนึ่งแผ่นจะทำแปดชิ้น
แปดเส้น
แปด
แปดเส้น
อ่ามารวมกันได้แปดเส้น
จ้ะ แปดเส้นแล้วก็ต้องมาเวลาเอาอุปกรณ์มาเลยวันเนี้ย
เออไม่ได้เอามาด้วยดูด้วยด้วยนะเออเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังวันหลัง
ทุกอย่างทุกอย่างทำกับมือเหรอคะคุณยาย
จ้าแล้วพอเสร็จแล้วตอนนี้ทำกับมือคนเดียวไม่ไหวแล้วมันทำเยอะ
ครับ
ซื้อเขาด้วย
อืม
จ้างเขาทำด้วย
ทำเฉพาะสังเวียน
จ้ะ
อืมเราก็ซื้อตัวนี้มาประกอบอีกทีหนึ่ง
จ้ะซื้อตอนนี้มาประกอบ ถ้ามันจะมีเนี่ยส่งซื้อเข้าตอนนี้มันทำคนเดียวมันทำไม่ทันเพราะแต่ละวันเนี่ยบางทีใช้เยอะ
เยอะ
เขาบอกจะมาเยอะก็ใช้เยอะ
คุณยายคะแล้วอย่างทรงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ทรงนะ
แอบถามนิดนึงว่าทรงเราสามารถนอกเหนือจากทรงสมเด็จทรงแหลม
ถ้าเราจะทำ
ทรงกระทะคว่ำ
เออเอานู่นเนาะนู่น
ถือนี่นะ
ทรงนู่นทรงกระทะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอออ่ะ
เดี๋ยวจะทำให้ดู
ทรงกระดองเต่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้คุณยายลอง
กระดองเต่า
ลองวิธีการทำให้ดูนะว่าขั้นตอนการทำทำอย่างไร
นี่แห้งแล้วทำไว้เมื่อวานเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
อืม
นี่เราจะทำเป็นทรงกะโหลกนะ
อ่า
เราจะเย็บสามรอบ
สามรอบ
สามรอบแล้วจะดึงลงแล้วเราหงายนี่ แล้วต้องใช้ เอาออกใช้ใบในแซงตรงนี้ให้มิด
อืม
พอมิดเสร็จแล้ว เราจะดึงเชือกลงแบบนี้มันจะโค้งเป็นรูปลงเป็นรูปทรง เราจะใช้ทรงไหนถ้าใช้ทรงนี้เราลงสามรอบสามรอบแล้วเราลงมาให้ได้แปดรอบ
เนาะ
แล้วเราจะได้เป็นทรงนี้ ทรงสมเด็จเราก็สามรอบลงแปดรอบเราใช้กดลง ใช้กดลงแหมเอามาเลยวันเนี้ย มันวุ่นอยู่ก็บวชหลานเลย <laughs> เอาลงพอเอาลงเสร็จแล้วทางนี้นี่กระดองเต่า กระดองเต่านู่นเราจะลงแปดรอบเลยทีเดียว เป็นสิบเอ็ดรอบทั้งขามันกระทะฟ้ามสิบเอ็ดรอบ ลงสิบเอ็ดรอบจ้ะก็เอาน้ำมาเลี้ยงจ้ะ
แล้ว
สั้น
คุณยายคุณยายคะแล้วเอ่ออีกหนึ่งคำถามค่ะก็คือที่หนูเห็นมันแบบมันมันเงาเงาแบบเนี้ยค่ะ
วานิชจ้ะ
เรา เราใช้อะไรทานะคะ
วานิชจ้ะ
วานิช
วานิช
จ้ะแบบที่สาวทาบ้านภายใน
อ๋
อ๋อ
อ
เออ
คือเหมือนเป็นการเคลือบ
เคลือบไม่ให้มีมอดกิน
ให้ ไม่ให้มีมอดกิน
จ้ะ ต่อหนึ่งใบใช้อย่างสมบุกสมบันห้าปี
ห้าปี ห้าปี
ห้าปีเลย
แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ใช้อาจจะมอด
เราทนทานนะนะ
โอ้
กินแล้วก็แบบ
สิบเอ็ดปี
แขวนไว้อย่างนี้สิบเอ็ดปีแล้ว อ๋อ
ตั้งแต่ตั้งวิสาหกิจมา
เออ ก็คืออันนี้ไม่ได้ใช้งานก็แขวนไว้อย่างนี้เลย
จ้ะ
ออกงานอย่างเดียว
แฟนไม่โชว์
เออแขวนไว้โชว์ออกงานอย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้ใช้งาน
อ่ะ จ้ะ เนี่ยเราจะขึ้นต้นเป็นแบบไหนแบบไหนเรา
ตัดกลาง
กลางเลยมัดกลางเลยเนี่ย มัดตรงกลาง
ครับ
แล้วตัดหัวตัดท้ายเรามัดกลางมัดกลางแล้วจับแหวกอย่างนี้
อ๋อนี่นี่อันด้านนี้ก็สลับกันหัวท้ายสลับกัน
จ้ะจับทางนี้ กดมาแบบนี้
กะเอาไม่ไม่ไม่มีไม่มีสูตรใช่ไหมคะ
ไม่มีจ้ะ
ความชำนาญ
เออความชำนาญ
ความชำนาญ
แยกได้เลย
ยายทำตั้งแต่ครั้งสมัยที่ว่า
ตั้งแต่อายุยี่สิบ
ยะ
ยายสาวๆยาย
อ่ะที่ยายบอกเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ไม่ทำนี่อายุสามสิบฝ่าแล้วตอนเป็นอัมพฤกษ์
อ๋อก็คือไปได้ไม่ได้ก็นั่งทำ
ตอนโอเอ็ม เป็นอัมพฤกษ์นอนอยู่ติดเตียงสองปีแล้วก็หาย
จะทำไงหายอะยาย
ตาทำ <laughs> ตาวีตาประคบลมทำเนี่ยนะเนี่ยน้ำสมุนไพรเนี่ยอย่างดีเลยนะ
อืม
เนี่ยตาก็ก็ทำให้แล้วก็ พอดีตาเสียตาเสียก็ลูกๆเขาก็ไม่ให้ทำมีลูกสองคนเขาไม่ให้ทำแล้วเขาไปทำสวนทำอะไรกันหมดเราก็อยู่ลำบากลำคาญนะ ลำคาญก็ทำเนี่ยแล้วก็ทำมาเรื่อยๆตอนนั้นไม่ได้มาทำที่วิสาหกิจเพราะยัง ไม่ได้มาเขาไม่ให้มากัน
อ๋อยัง
เลยทีหลังก็เรารำคาญมา อยู่คนเดียว ลูกหลานก็
เออนี่อ๋อเขาก็ต้องกระจายอย่างนี้ออกก่อนอ๋อกระจายออกก่อน
จ้าจ้า หลานอยู่หลานก็จบแล้วไปทำงานกันหมด
เออ
เราอยู่คนเดียว
นี่กระจายอย่างนี้ออกอ่ากระจายออกเสร็จ
เป็นวิศวะอยู่เมืองนนท์
โอ้ยวิศวะด้วยอ่ะ
แล้ว อ่าเนี่ยอย่างนี้ เสร็จแล้วอย่างนี้เราจะใช้เชือกฟาง
เอาเชือกฟางมามัดแบบนี้
จ้ะ มัดแบบนี้แล้วจับสอด
อ่าสมมุติว่าได้แบบนี้ละอ่ะอ่าอันนี้ก็ได้แบบนี้ ได้เชือกฟางมามัด มัดเพื่ออะไรครับ
มัดเวลาที่ว่าเราเย็บเนี่ยมันจะได้ไม่หลุดไง
อ๋อมันจะได้ไม่กระจายออก
จ้ะ
นี่เย็บ
เนี่ยใช้เชือกฟางเย็บตรงนี้
อ่าใช้เชือกฟางมัดให้มันให้เป็นระเบียบก่อนนะ
จ้ะให้เป็นระเบียบ
ให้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 มันไม่กระจุกกัน
เนี่ยเสร็จ
ทั้งหน้าทั้งหลัง
ในอันนี้อันเดียวอันนี้เขาพอเรามัดข้างหน้าเสร็จเดี๋ยวจะเอาออกก่อนใหม่มันนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเราขนกลับไม่ไหว
เออ ครับ
ไม่ได้ขนกลับบ้านโดยต้องไปวัดก่อนเป็นสองชั้น
มันจะเป็นสองชั้นอย่างนี้
มันเป็นสองชั้นแล้วเราก็ เข็ม เป็นสองชั้นแล้วเราก็เสียบใส่กรงเนี่ยเสียบใส่กรงหมายถึงว่าเราล็อกเวลาเราเย็บเราจะกรีดเส้นเราจะกรีดเนี่ยเนี่ยกรีดเมื่อกี้เนี่ยแล้วมันก็เป็นเส้นแบบนี้ เนี่ยรออีกแป๊บเนี่ยแล้วมันจะขึ้นเป็นเส้นแบบนี้กรีดกระตุกเข็ม
อ๋อตูดเข็ม
อ๋อแล้วแล้ว
เสมอกันนี่เพราะว่า เสร็จแล้วนี่นะที่ว่ามันจะเสมอกันเนี่ยเราพันปลายนิ้ว
อืม
เราพันปลายนิ้วแต่ละกรีดเรากรีดแล้วแต่ละนิ้วเราจะขายออกหนึ่งรอบ
อ่
อ๋อ
หนึ่งรอบ
า
เขาเรียกวงเวียนโบราณ
โอ้ยอันนี้วงเวียนโบราณเนี่ยเนี่ยนี่หลักการทำวงเวียนโบราณ
อ๋อ
อย่างนี้เลย
ทำสวยปัดปังยังไงคะนี่
เนี่ย <laughs> นี่เลย
อื
โอ
ม้
อ๋อนี่หนึ่งรอบ
สองรอบแล้ว
สองรอบแล้ว คือ โอ้
ทิ้งไว้ประมาณสองนาที
อ๋อลายมันก็จะขึ้นใช่ไหมยาย
ลายมันก็จะขึ้น เพราะว่าที่ระหว่างที่เรากรีดเนี่ยมันจะมีน้ำเยื่อของใบจากเพราะใบมันสดพอเสร็จแล้วเนี่ยมันจะแห้ง
โอ้ อ่ะต่อไปเราไม่ต้องอ่ะทีนี้คุณยายครับใบจากของเราเนี่ยนอกจากของเราได้มาจากเอามาทำเป็นหมวกหมวกใบจากแบบนี้แล้วเนาะใบจากของเราเนี่ยสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้ไหมครับ
ทำเป็นอย่างอื่นได้จ้ะทำขนมจากได้ มุงหลังคาได้
ใช่
อ๋อใช่มุงหลังคามุงจาก
หลังคามุงจากเนาะ
ทำเป็นลูกสับปะรดได้
อ๋อ
กั้นฝาบ้านได้
อ่า
ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง
จ้ะ
นอกจากใบนำมาทำประโยชน์ในเรื่องของหมวกของอุปกรณ์ในการห่ออาหารนู่นนี่นั่นแล้วลูกลูกจากอะครับเราทำอะไรได้
ลูกจากเอามาผ่ากิน
โอ้มาผ่าทำเป็นขนม
อร่อยนะ
เนาะกินสดก็อร่อย
จ้ะ กินสดๆเลยไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องเชื่อมต้องอะไรอร่อยกว่าลูกตาลลูกชิด
ใช่ ใช่ใช่
และเนื้อมันนุ่มเนื้อมันเนื้อไม่เหมือนลูกตาลลูกชิดมันแข็ง
ครับ
นี่จากนี่เนื้อนุ่มและหวาน
อันนี้ก็คือ อ่า อะไรที่เขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์จากต้นจากเนาะได้มาอย่างหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น
จ้ะ หลายอย่างจ้ะ
ใบเป็นลูกเป็นอะไรเงี้ยได้หมดเลย
ดอกจากดอกจากทำน้ำชา
ดอกจาก
ที่ลำไพพันนี
เหรอ
วิจัยมาแล้ว
อ๋อใช่ใช่แต่ที่นี่มีอาจารย์ลำไพเข้ามาศึกษาอยู่
จ้ะจ้ะ
ใช่
อ๋อดอกจากก็ได้ทำ
เพราะ
ทำเป็น
จ้ะ
ตอนหนูไม่เคยได้ยินหรอกจากนะ
น้ำชาก็ได้
จ้ะ
ไม่เคยได้ยิน
เพิ่งเคยได้ยินจาก
แต่หอมนะดอกจากดอก
เราเคยขาดทิ้งไปหมดเลย
ดอกจากมันจะเป็น มันจะออกมาที่แรกมันจะเป็น ถลายกลมๆไม่ใช่เดี๋ยวมันมันจะไฟกลมๆนะแล้วมีลูกเล็กๆประมาณแค่นี้
ดอกมันคล้ายดอกอะไรไหมยาย อ่
อืม
เป็นคล้ายๆดอก
า เหมือนดอกหมากไหมคะมะพร้าว
ใช่เนี่ยคล้ายๆเนี่ยแล้วมันก็กระจายไปมันก็เป็นลูกใหญ่
คล้ายๆดอกมะพร้าวอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นตระกูลเดียวกันนะ
จ้ะ
เออ
จ้ะ
ต้นจากต้นมะพร้าวอะไรเงี้ย
มัน มันคล้ายๆกันอ่า มันจะคล้ายๆดอกปาล์มอ่ะ
คุณยาย อ๋อดอกปาล์ม
มันคล้ายๆดอกปาล์ม
ค่ะ
อืม
แล้วทุกวันนี้มันมีปัญหาเกี่ยวกับ จากที่มันน้อยลงไหมคะ
ไม่มีปัญหาจ้ะ มีจะงอกขึ้น
โอ้
มีจะงอกขึ้นเยอะ
ไม่เพราะหนูความรู้สึกจากมันต้องขึ้นตามริมริมคลองใช่
มีแต่เยอะขึ้น
ๆริมคลองที่ปลูกอ่ะที่บ้านอาชีพเป็นสองสามไร่น่ะ
ไหมคะ ปลูกจากมาเลย
ตัด ตัดทิ้งเกลียงเลยให้มันหมด
ให้มันขึ้นอีก
ให้มันหมดคิดว่าจะ
มันลกไป
ไม่เอา
มันโลมันโลกใหม่ตาก็คิดจะปลูกบ้าน
อ๋อ
ไม่ทันอะไรอีก
ขึ้นเข้ามาอีก
นี่
เต็มไปอีก
ยิ่งตัดมากยิ่งแตกมาก
ใช่
อ๋อ
เออ ยิ่งตัดมากแตกมาก
ทีแรกมันจะมีลูกลูกมันจะหล่น
ค่ะ
พอลูกมันแก่แล้วมันก็หล่นนะ พอมันหล่นมามันก็ไปติดตรงไหนมันก็งอกตรงนั้น
อ่า
หนูเห็นเขาแบบ
เหมือนกับมะพร้าวอ่ะเนาะ
มีการถมดินเพื่อสร้างพวกรีสอร์ทอะไรเงี้ยเยอะตามริมคลองอะค่ะที่เห็นทางแถวท่าประดู่อะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะหายไปหรือเปล่าต้น
จ้ะ จ้ะ ไม่หายจ้ะ
อัน
อ๋อหนูหนูกำลังเห็นลายค่ะว่าพอมันแห้งแล้วเหมือนแบบว่า
ใช่
จ้ะ
นี่ไงสองนาที
วันไม่เสร็จนะ
อ๋อวันหนึ่งไม่เสร็จเพราะว่ามันละเอียดนะนี่เนาะ
จ้ะ
ยิ่งยิ่งอันเล็ก
อ่า
เรียก
จากต้นคุ้มคุ้ม
คุ้ม ต้นคุ้มคือยึด
จะยืดหยุ่นได้จะไม่หักเพราะว่าถ้าเอาไม้ไผ่มาทำมันจะหัก
ยึด ยึดไอ้นี่ยึดไอ้
อ๋อต้นพุ
สองเหรียญ
แล้วก็
ทำไมซื้อสองเหรียญจ้ะ
ก็อีกคนนึงนะคะ
ก็ คล้ายๆไม้ไผ่อะ
เนี่ย
เดือดริมน้ำ
ไม้ไผ่ทั้งนั้น
สองร้อยบาทถ้าเฉลี่ยแล้วห้าหกคนที่อยู่ในงอบเนี่ยได้ไม่กี่บาท
มีอันนี้คุ้มอย่างเดียว
อ๋อนี่เป็นไม้คุ้ม
หรอกค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าลดราคาต้องของใครอ่ะ
ที่ทำ
ยายบอกใจดีเขาต่อไปรถให้เขาอีก
อ้าวยายใจดี
แล้วที่เขาอีกไม่ว่าเขายังยืมไปอีกอ่ะ
อ้าวซื้อไปอีก
ใบจากนะคะเพราะว่าโบราณเนี่ยก็ใช้ทำบ้านอยู่แล้วคุณยายจวนก็เลยเห็นในเรื่องของใบจากที่มีความอุดมสมบูรณ์อยู่ที่นี่ก็เลยเอามาทำงอบนะคะ ก็เราจะไปตัดจากนะคะก็เราไม่ตัดทางที่ล่างแล้วก็ยอดบนสุดเพราะล่างนี้มันจะแก่บนสุดก็จะอ่อนแล้วก็เราตัดประมาณทางที่สาม สี่อะไรประมาณนั้นนะคะเพราะมันจะมีหลายหลายชั้นใช่ไหมคะแล้วก็เอาที่ใบที่ไม่อ่อนเกินไปและไม่แก่เกินไป ใช้ประมาณสามสิบหกใบนะคะก็เอาทั้งหมดเนี่ยมาตัดหัวก็ตัดท้าย แล้วก็วัดตรงรอยที่ครึ่งกลางก็เย็บทั้งหมดสามสิบหกใบเนี่ยเรียงเย็บติดกันแล้วก็มัด มัดเสร็จแล้วก็มีการคลี่คลี่ก็คือหมุนนะคะหมุนแล้วมันก็จะเป็นวงกลม นะแล้วก็มีการเอาเชือกเนี่ย พันแต่ละใบแต่ละใบเพื่อให้ยึดยึดติดให้มันเป็นวงกลมมันไม่ขยับเขยื้อนแล้วก็มีการใช้ ด้ายเนี่ยพันกับ ตัวเข็ม แล้วก็เหมือนทำวงเวียน ก็คือกรีดให้มันเป็นรอยแล้วก็เวลาเย็บจะได้ไม่หลงเส้นพูดง่ายๆจะได้สวยด้วยนะคะตามเป็นเส้นๆ แล้วเราก็มีการเย็บ ก็เย็บสิบสองแถวพอเย็บเสร็จก็เอาไปตากแดด มีคนบอกว่างอบเนี่ยทำไมไม่ติดชื่อว่าบ้านน้ำเชี่ยว แต่เราบอกว่า งอบเราเนี่ยมีความโดดเด่นจนทั้งเราไม่ต้องติดป้ายหรือติดอะไรเลยแต่พอคนเห็นปุ๊บคนก็บอกอ๋อนี่งอบบ้านน้ำเชี่ยวเนี่ยค่ะความภาคภูมิใจที่เราบอกว่ามันเหมือนสร้างแบรนด์ให้กับ บ้านน้ำเชี่ยวได้แค่เห็นงอบก็รู้ว่าเนี่ยมันมาจากบ้านน้ำเชี่ยวค่ะ